OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับรายการนี้เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิดธุรกิจทุกประเภทครับผมเก่งไกรวิทย์นะครับคุณกิ๊กซี่ชนิดาภาเชิญครับมีข้อคิดอะไรมาฝากวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านนะคะ ไม่มีใครเกิดมาไร้ค่าแม้แต่คนโง่ที่สุดยังฉลาดในบางเรื่อง และคนฉลาดที่สุดก็ยังโง่ในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองครับเพราะฉะนั้นนั้นใช้คุณค่าของคุณมา มองให้เห็นคุณค่าของตัวเองมองเห็นคุณค่าของคนในองค์กรและธุรกิจของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของธุรกิจด้วยแต่วันนี้มาในบทบาทของผู้ที่มาแบ่งปันความรู้เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในเชิงธุรกิจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเราอยู่กับคุณ
รวิศ หาญอุตสาหะครับ
รบกวนพูดดังนิดนึงนะครับ
อ่ารวิศ หาญอุตสาหะครับ
ขอบคุณครับคุณรวิศ หาญอุตสาหะนะครับมาในนามของผู้เขียนหนังสือ
Marketing Everything
ครับหนังสือเล่มนี้มีจุดเด่นยังไงครับ
เป็นเป็นหนังสือเกี่ยวกับการตลาดที่อ่านง่าย เพราะว่าผมไม่ได้จบการตลาดมาโดยตรงนะครับ ก็เลยเขียนจากประสบการณ์จริงๆที่ที่เจอมาแล้วก็จาก
ครับ
หนังสือที่อ่านมาจากเคสที่เห็นมา
ครับ
ครับรวบรวมมาเป็นหนังสือเล่มนี้ครับ
แล้วเครดิตของคุณรวิศที่ใช้ในด้านของการเขียนเนี่ยคือ เป็นผู้บริหารผงหอมศรีจันทร์
ผมหอมศรีจันทร์เป็นหนึ่งในธุรกิจเท่านั้นครับบริษัทเราผมมีสามบริษัทนะครับบริษัท
ครับ
เอช ทู โอ จำกัดอาจจะเคยได้ยินนะครับขายเครื่องสำอางบริษัทศรีจันทร์สหโอสถขายผงหอมศรีจันทร์เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เหลือเป็นกลุ่มยานะฮะจะขายให้กับกระทรวงสาธารณสุขคือลูกค้าใหญ่ที่สุดของเรา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บริษัทชื่อสศิแลบมีเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งนะครับชื่อสศิ ผมทำธุรกิจมา หกเจ็ด ปีแล้วนะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดมาเยอะนะฮะก็ออกมาเขียน
ครับ อืม ครับ หกเจ็ด ปีที่เรียนรู้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสืบทอดกิจการของที่บ้านด้วยนะครับก็คือผงหอมศรีจันทร์ที่หลายท่านเป็นลูกค้าขาประจำเก่าแก่มากในประเทศไทยของเราถูกแชร์ไว้ในเล่มนี้นะครับก็บอกว่าเรื่องเล่าการตลาดอ่านสนุกปลุกเร้าแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
inspiration นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้หลายคนมองหาองค์ความรู้แบบนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันครับไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการครับขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานครน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ชามโตก๋วยจับยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์พร้อมสูตรเบต้า เอช ดี แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลคมชัดสูง โอ พี Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกครับภาพสวยตามสั่งอยู่บนงานหนังทำมือนะครับติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเชิญครับนะฮะวันนี้คุณรวิทย์มาแชร์นะความรู้ที่อยู่ในหนังสือต้องถามไปที่หนังสือก่อนนะครับหนังสือเล่มนี้บรรจุความรู้อะไรบ้างครับคุณรวิทย์ครับ แล้วก็ PowerPoint ที่คุณรวิทย์เตรียมมาเชิญอธิบายเลยครับ
หนังสือเล่มนี้มีแนวคิดการตลาด จากทั่วทุกมุมโลกนะครับจากหนังสือที่ผมอ่านมาจากเคสที่เจอเอง
ครับ ครับ
นะจะเป็นจะเป็นการตลาดที่สั้นๆอ่านง่ายๆแต่ได้แต่ได้ข้อคิด
ครับ
ได้มุมมองที่จะเอาไปพัฒนาต่อเอาไปต่อยอดนะครับ
ครับคุณรวิทย์ทำงานอะไรฮะที่ในภาพนี้
อันนี้ผมบรรยายให้กับ ซี พี ออล นะครับ
ครับ
อันนี้คือรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับน้องยิปโซครับ
อืมครับจุดที่ไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนะครับเขาพูดถึงคุณรวิทย์ในเรื่องความสำเร็จจากธุรกิจอะไรครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นบริษัทศรีจันทร์สหโอสถเป็นหลักครับ
อืมครับ นี่ก็ไปสัมภาษณ์ในรายการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจใช่ไหมครับ
อันนี้ผม ใช่ครับฮะก็จะมีอันนี้คืองานของ กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับวันนั้นได้ขึ้น
ครับ
panel ปีที่แล้วได้รางวัล SME Thailand Innovation Award นะครับนี่เพจของผงหอมศรีจันทร์ครับ
อืม ครับเอางี้เราดูเรื่องของภาพไปด้วยแล้วก็ฟังความรู้ที่อยู่ในหนังสือนะครับอยากให้คุณรวิทย์แชร์ครับ
ครับ
ความรู้ที่คุณรวิทย์ใส่ในนี้คอนเทนต์ที่เด่นโดดเด่น
จริงๆแล้วมีหลายเรื่องแต่ผมยกตัวอย่างมาสักตอนหนึ่งก็แล้วกันนะฮะตอนเช่นตอนที่
ครับ
ชื่อว่าต้องดีขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของของเรื่องเล่าที่ผมเล่าถึงเพื่อนสนิทตัวเองที่ทำธุรกิจโดยมีเงินแค่
คืออะไรครับ
หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเริ่มต้นนะฮะไม่ไม่มี
ครับ
support จากทางบ้านเลยเนี่ย แล้วปัจจุบันนี้ผ่านมา สิบสอง ปีเนี่ยธุรกิจ ของเพื่อนผมคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่วาง wireless network ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นคนทำ
ครับ
wireless network ให้สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
นะฮะ บริษัทมีมูลค่าเกือบพันล้านตอนนี้
เขาไปถึงจุดนั้นได้ไงครับที่คุณรวิทย์แชร์ออกมาในหนังสือ
เพราะมาจากเรื่องเดียวเลยคือเขาทำทุกอย่างดีกว่าคนอื่นอีกนิดหนึ่งก็คือต้องเป็นเลิศในทุกอย่างที่ทำนะครับก็ก็เป็นบทที่ที่เล่าเรื่องนี้หรือหรืออาจจะมีอีกบทหนึ่งที่เล่าเรื่องว่าทำไมร้านกาแฟส่วนใหญ่ถึงเจ๊ง
อืมทำไมครับ
เพราะว่าไม่มีผมเรียก five percent that matters คือคือจุดที่มัน ที่มันเป็นเรียกว่าความเป็นความเป็นเลิศในการทำธุรกิจซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้มองหาตรงนั้นไม่เข้าใจถึงกระบวนการการสรรหา
มันมีทฤษฎีให้จับไหมฮะเรื่องความเป็นเลิศทางธุรกิจเราควรจะคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้าง
มันเป็นเรื่องของวินัยครับมันเป็นเรื่องของวินัยในการในการทำตัวเองเช่น คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตอน กลางคืนนะหนึ่งชั่วโมงตอนจะนอนเนี่ยก่อนจะนอนหลายคนใช้เวลานี้ดูทีวี
ครับ
นะครับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมงต่อวันปีหนึ่งก็สามร้อยกว่าชั่วโมงนะฮะบางคนทำได้สองชั่วโมงต่อวันก็หกร้อย เจ็ดร้อยชั่วโมงเนี่ยฮะความเป็นเลิศมันเกิดขึ้นจาก จากกระบวนการเล็กๆน้อยๆที่เราสะสมทุกวัน และในที่สุดมันก็เป็นออกมาเป็นผลที่ที่ยิ่งใหญ่
ขออีกขออีกคอนเทนต์ไหนอีกที่คุณรวิทย์คิดว่ามีประโยชน์มากๆขอแชร์อีกครับรบกวนหน่อย
ครับ หรืออย่างอันหนึ่งที่เป็นการตลาดโดยตรงเลยก็คือว่าเป็นเรื่องของ research นะครับที่ที่ที่นักการตลาดใช้กันเยอะ market research เนี่ยเป็นสิ่งที่เรา เรียกว่านักการตลาดคิดแคมเปญโดยโดยเอา market research เนี่ยมาเป็นเป็นประเด็นหลักนะครับในการใช้
ครับ
แต่ผมก็ยกตัวอย่างเคสให้ในเรื่องหนึ่งในหนังสือนี้ว่า market research ถ้าใช้ผิดไม่เข้าใจกระบวนการของมันเนี่ย อาอาจจะเสียหายได้อย่างในกรณีของ New Coke เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า ที่เอาผล research มาตรงๆ แล้วออกโคคาโคล่าที่ชื่อว่า New Coke ออกมานะฮะแล้วก็ในที่สุดก็
ครับ
สาม เดือนเท่านั้นเจ๊งนะครับต้องเก็บเข้าไป จนต้องมาออกเป็นโคคาโคล่าคลาสสิกเหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้ก็คือเอาสูตรเก่ากลับมาขาย อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของการใช้การตลาดที่เอาเฉพาะข้อมูลมาแล้วก็ตีความมันตรงๆ
แล้วเราควรจะใช้ข้อมูลการตลาดยังไงฮะในวิธีการคิดของคุณ
มันต้องใช้หลายอย่างต้องใช้หลายอย่าง
ครับ
แล้วก็ต้องดูบริบทไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่ สินค้าทุกตัวมีบริบทหลายอย่าง โค้กเนี่ยมีบริบทของความเป็นน้ำอัดลมด้วย
ครับ
มีบริบทของความเป็น เขาเรียกว่า American Dream ความฝันของอเมริกันชนด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้อง balance บริบทของสินค้าให้ได้ครับ
อ่ะสุดท้ายเชิญครับคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจเออคุณรวิทย์ครับต่อยอดธุรกิจเองนะฮะ
ครับ
สะดวกนะฮะเชิญฮะ
หมายถึงเรื่อง
เป็นภาษาอังกฤษได้เลยครับคุณ
อ๋อ
ครับเชิญฮะ อ่าคุณกิ๊กซี่ก็ได้ครับเชิญฮะ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present Marketing Everything, which is the book that gather everything useful about marketing. If you are looking for something easily reading and a lot of knowledge, I suggest you to grab this book by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ล้มเหลวไม่มีมีแต่ล้มเลิกใช่ไหมครับคุณรวิทย์มีอะไรจะฝากสุดท้ายเรื่องของการประสบความสำเร็จของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณคาดหวังอะไรให้เกิดขึ้นในวงการ SME หรือธุรกิจบ้าง
ผมเล่าเป็นเรื่องแล้วกันนะครับ
ครับ
ระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์เนี่ยมันประมาณสัก
ครับ
สามแสนแปดหมื่นกิโลเมตรไกลมากเลยนะฮะแต่กระสวยอากาศเนี่ยใช้น้ำมันครึ่งหนึ่งตั้งแต่ยังไม่ผ่าน
ครับ
หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเลยนะหมดแล้วครึ่งหนึ่งมันคล้ายๆการทำธุรกิจครับช่วงแรกมันจะยากมากแต่เมื่อมันผ่านช่วงแรกไปได้แล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันจะไปไกลฉลุยเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปไม่ถึงไหนเพราะว่า
อืม
ล้มเลิกซะก่อนไม่ใช่ล้มเหลวนะฮะล้มเลิกผ่านผ่านช่วงที่มี friction เยอะที่สุดไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเรามีสองทางฮะคือจะไปดวงจันทร์หรือจะไปปากซอย
อืม อือหือ นักธุรกิจในห้องส่งอยากจะปรบมือให้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะเรามาไปดวงจันทร์กันดีกว่านะครับเพราะปากซอยเราใช้มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะฮะ
ถูกต้องครับ
เอาละครับขอบคุณมากฮะคุณรวิศหาญอุตสาหะจากหนังสือ Marketing Everything ผู้บริหารผงหอมศรีจันทร์ที่วันนี้แชร์ประสบการณ์ทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ด้วยราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท กับประสบการณ์อันล้ำค่าและมุมมองแบบนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะฮะ OTOPขายดี SME ขายรวยครับขอให้คุณประสบความสำเร็จครับ